รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Let's go. You can catch me in my ride, catch me in my ride. You can catch me in my ride, catch me in my ride. Cause I'm a lover, car lover, yes, I'm a lover, car lover.
Yeah. Yo, all I need is my รถคู่ใจ and my ใบขับขี่ Yeah, you can ride with me. ดูรถสวยสวยๆผ่านในจอทีวี คุณอยากไปไหนยังไม่ต้องห่วง เพราะเดี๋ยวเขาพาไปเปิดชนภัย ไม่ว่าจะใกล้หรือจะไกล ความรู้ความรักที่เขามีที่อยู่ในใจเกี่ยวกับรถยนต์รวมไปถึงรถมอเตอร์ไซค์อย่าใช้ชอบ
สวัสดีครับผู้ชมครับกลับพบอีกครั้งกับรายการ ฅ-คนรักรถนะฮะมาในสัปดาห์นี้นะฮะทอมพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่นี่เลยครับ ที่ทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรธานีนะฮะกับการแข่งขัน Toyota Motorsport สองพันสิบห้า สนามที่ สี่ นะครับ ต้องบอกว่ามาในคราวนี้นะฮะทาง Toyota ได้ขนกิจกรรมมามากมายเลยทีเดียวครับ เพื่อมาร่วมสนุกกันรวมไปถึงเหล่าบรรดาดารานักแสดงนะฮะแล้วก็ศิลปินที่มาร่วมกิจกรรมที่นี่อย่างคับคั่งเลยทีเดียวครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมตามทอมไปดูกันเลยดีกว่านะฮะว่าทาง Toyota ได้ขนกิจกรรมอะไรมาที่นี่บ้าง รับรองว่างานนี้มันและสนุกแน่นอน จะพร้อมแล้วตามทอมไปลุยกันเลย เรามาต่อเนื่องกันเลยดีกว่านะคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าภายในงานในครั้งนี้นะครับนอกจากจะมีกิจกรรมสนุกสนานมากมายแล้วเนี่ยนะฮะทาง Toyota ได้ขนบูธต่างๆเนี่ยมาร่วมกิจกรรมมากมายเลยทีเดียวครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยดีกว่านะฮะว่ามีบูธอะไรที่น่าสนใจบ้างงั้นทอมขอเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะกับบูธนี่เลยครับบูธของเลนโซครับไม่รู้เหมือนกันนะว่าทางเลนโซมีล้อแม็กสวยๆแจ่มๆเด็ดๆอะไรมาฝากพวกเรากันบ้างไปดูพร้อมๆกับทอมเลยดีกว่าครับ เรามาต่อเนื่องกันเลยดีกว่านะฮะกับบูธของน้ำมันเครื่องโททาวครับน้ำมันเครื่องจากประเทศฝรั่งเศสนั่นเองนะครับต้องบอกว่ามีหลายเกรดเลยนะจริงๆแล้วก็เหมาะกับรถทุกรุ่นนะฮะแล้วก็ที่สำคัญใครที่สนใจนะก็สามารถเข้ามาดูกันได้เนาะ เป็นยังไงบ้างคุณผู้ชมครับเราได้ไปแวะเวียนนะเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับรถยนต์ถึงสองบูธด้วยกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรนโซและก็โททาวนะฮะต้องบอกว่าทั้งสองผลิตภัณฑ์นี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ High Performance ครับที่คุณสามารถใช้ได้กับรถบ้านและก็รถแข่งนะครับแต่ว่าตอนนี้คุณผู้ชมได้ยินเหมือนผมหรือเปล่าฮะเราได้ยินเสียงแว่วๆมานะฮะเพราะว่าแน่นอนครับภายในงานกับ Toyota Motorsport สองพันสิบห้า ในครั้งนี้นะครับมีกิจกรรม Meet and Greet ด้วยซึ่งมีดาราศิลปินที่มาร่วมงานนี้นั่นก็คือหนุ่มหล่ออย่างไมค์พิรัชต์นั่นเองนะครับเดี๋ยวตามทอมไปชมกิจกรรมแล้วก็ไปพบกับหนุ่มหล่ออย่างหนุ่มไมค์กันแบบใกล้ๆเลยดีกว่า เอาเลยคุณผู้ชมครับและตอนนี้เนี่ยทอมเดินเข้ามาภายในงานแล้วนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าภายในงานนี้ก็มีกิจกรรมมากมายเลยทีเดียวครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบ และก็รักในความเร็วนะครับก่อนอื่นเราไปเรียกน้ำย่อยกันเลยดีกว่าฮะกับกิจกรรมนี้ครับซึ่งเป็นกิจกรรมประกวดกองเชียร์ของน้องๆนะฮะโดยน้องๆนะฮะจากสถาบันต่างๆ ในจังหวัดอุดรธานีแห่งนี้นะครับและที่สำคัญเนี่ยนะครับยังมีกิจกรรม Walk About on Track อีกด้วยนะฮะสำหรับใครที่ชื่นชอบความเร็ว คุณสามารถเข้าไปร่วมถ่ายรูปพร้อมทั้งรับของที่ระลึกจากเหล่าบรรดานักแข่งได้ เอาเป็นว่าถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันในสนามเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับพี่กวางครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่กวางก่อนอื่นถามถึงผลงานหน่อยดีกว่าว่าตอนนี้เป็นไงบ้างกับการแข่งขัน
ครับ
Toyota Motorsport
ก็เดินทางมาหลายสนามแล้วนะครับผมกับสนามล่าสุดที่ที่เชียงใหม่ครับ
ครับผม
ก็เจอกันสนามหน้าอีกทีน่าจะบางแสนครับผม
พูดถึงสนามบางแสนหน่อยดีกว่าเป็นไงบ้าง เตรียมตัวยังไงฝึกซ้อมยังไงบ้างพี่กวาง
ครับ ก็ความเข้าใจกับสนามเนี่ยโอเคเข้าใจแล้ว แล้วก็คราวนี้ก็จะมีเรื่องความเข้าใจกับรถใหม่
อืม ครับ
รถอัลติสที่ปีนี้เพิ่งขับปีแรกนะครับผมตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับรถและเริ่มเซตรถให้ให้เข้ากับตัวเองได้แล้วนะครับ
ครับ ครับ ให้ฝากถึงแฟนๆหน่อยครับเชิญครับ
ครับอ่าก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับ ทุกจังหวัดทุกสนามเลยนะครับ ที่ตามมาเชียร์กันนะครับ แล้วก็ยังไงสนามบางแสนนะฮะห้ามพลาดนะครับ งานใหญ่มากๆนะครับผมก็อ่าฝากเชียร์ผมด้วยนะครับ Altis One Make Race นะครับหมายเลข เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็เพื่อนๆทีม Racing Star ด้วยครับ
นะครับขอบคุณพี่กวางมากครับ เอาแล้วคุณผู้ชมครับตอนนี้ความมันเริ่มต้นขึ้นแล้วกับ Hilux Revo Drift Show นะฮะซึ่งต้องบอกเลยนะฮะว่างานนี้สนุกแน่นอนครับ เพราะว่าเป็นการปะทะกันนะฮะระหว่างนักขับไทยแล้วก็นักขับญี่ปุ่นครับ ซึ่งต้องบอกว่าด้วยลีลาความสามารถเนี่ยก็บอกว่าไม่มีใครยอมใครแน่นอนนะฮะงานนี้สนุกแน่ๆครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะฮะเราต้องยกความดีความชอบให้กับนี่เลยครับ เจ้า Hilux Revo คันนี้นะฮะที่เรียกได้ว่าเป็นรถปิกอัพนะฮะที่มีพละกำลังของเครื่องยนต์มากมายเลยทีเดียว และก็ช่วงล่างนะฮะที่ถูกเซ็ตมาได้อย่างลงตัวนะฮะทำให้การขับขี่เนี่ยถือว่าง่ายดายแล้วก็ที่สำคัญคนที่จะขับแบบนี้ได้ ต้องมีทักษะและความสามารถเท่านั้นครับ ตามมาด้วยกิจกรรมสุดมันครับ อย่าง Toyota Corolla Altis Sport So Excited Show นะครับ การโชว์ในครั้งนี้ยังมีอีกหนึ่งหนุ่มดาราสุดหล่อของเรา อย่างหนุ่มไมค์พิรัชต์นะฮะ มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนะครับ มาถึงกิจกรรมสุดมันครับ กับ Vios All Time Friend and Fun Show นั่นเองนะฮะ เป็นการนำรถที่เป็นในรถรูปแบบ city car เนี่ยนะครับ มาโชว์ความคล่องตัวและสมรรถนะ ซึ่งต้องบอกว่าไม่แตกต่างจากรุ่นใหญ่ในค่ายเลยครับ ต้องบอกว่ากิจกรรมนี้สนุกสนานมากๆครับ และตอนนี้ในสนามก็เริ่มโชว์กันแล้วนะฮะงั้นเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ครับ สวัสดีครับซานีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ซานีถามหน่อยเป็นไงบ้างกับการแข่งขันที่ผ่านมา แล้วก็ความรู้สึกของซานีที่ในปีนี้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับ
อืม
Racing Star Team รู้สึกไงบ้างครับ
ต้องบอกว่าตื่นเต้นดีกว่าค่ะ ตื่นเต้น คือเราถือว่าเป็นโอกาสดี
เพิ่งมาเจอประสบการณ์นี้ครั้งแรกเนอะเออสำหรับเรารู้สึกไงบ้าง
อืม ใช่ คือที่จริงต้องควบคุมสมาธิกับสติตัวเองให้อยู่เลยแหละเพราะว่าพอเราเจอความเร็วเข้าไปเนี่ย
อืมอืม
แล้วก็คือทุกอย่างมันมีเทคนิคหมดนะคะ
ให้เชิญชวนเพื่อนๆหน่อยเชิญครับ
ค่ะ ก็อยากให้มากันเยอะๆนะคะ ที่จริงเป็นกิจกรรมที่ดีมากนะคะสำหรับการแข่งรถใครที่ชื่นชอบความเร็วอยู่แล้วทีนี้เชื่อว่ามันมีสนามที่เอาไว้แข่งแบบถูกกฎหมายถูกต้องอ่ะไม่ต้องไปแข่งที่ถนนจริงนะคะ มาดูดีกว่าแล้วก็มีโอ้นักแข่งจากญี่ปุ่นก็มีนะคะ มีจากไทยเป็นแชมป์ประเทศไทยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ฝากด้วยละกันสำหรับเอ่อสนามต่อไปนะคะ ที่บางแสนไปเจอกันค่ะ
ขอบคุณซานีด้วยค่ะ เอาละคุณผู้ชมครับ กับ Toyota Motorsport สองพันสิบห้า สนามที่ สี่ นะครับ ถ้าไม่มีภาพบรรยากาศการแข่งขันก็ถือว่าไม่สุดนะฮะ ดังนั้นแน่นอนครับสำหรับคอมอเตอร์สปอร์ตทุกคนนะฮะ เรามีภาพบรรยากาศมาให้ชมกันด้วยนะครับ เพราะว่าทาง Toyota ได้นำการแข่งขันถึง สาม รุ่นนะฮะ โยกไปแข่งขันร่วมกับงานแข่งระดับโลกครับ อย่าง ดับเบิลยู ที ซี ซี นะฮะ หรือว่า World Touring Car Championship นั่นเองนะครับ รับรองว่างานนี้มันแล้วก็สนุกอย่างแน่นอนนะฮะ เอาเป็นว่าเราไปเริ่มต้นจากรุ่นแรกรุ่นนี้กันก่อนกับไฮไลท์ Toyota Vios One Make Race Ready ครับ จะเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยครับ เราขยับความมันขึ้นมาอีกหน่อยดีกว่านะฮะกับอีกหนึ่งรุ่นความมันครับ กับ Toyota Vios One Make Race ครับ ต้องบอกว่าความมันในรุ่นนี้เนี่ยถือว่าสนุกสนานมาก ๆ เลยทีเดียวนะฮะและที่สำคัญครับกับการขับเคี่ยวกันที่ต้องบอกว่าตาต่อตาฟันต่อฟันครับ งานนี้ทีมไหนจะคว้าชัยไปเอาเป็นว่าไปติดตามชมกันเลยดีกว่าครับ กับ Toyota Vios One Make Race ครับ มาถึงรุ่นสุดมันและก็รุ่นใหญ่ที่สุดสำหรับการแข่งขัน Toyota Corolla Altis One Make Race นะครับ ต้องบอกว่าการแข่งขันในรุ่นนี้นะฮะเป็นการรวมสุดยอดฝีมือนะครับ และสำคัญนะฮะแต่ละทีมต้องทำเวลาออกมาให้ดีที่สุดนะครับ เพื่อสิ่งเดียวนั่นก็คือคะแนนสะสมประจำปีครับสำหรับทีมไหนหรือใครที่สามารถทำคะแนนสะสมประจำปีได้ดีที่สุดนะครับ คุณมีสิทธิ์ที่จะไปแข่ง Net Cup with Race ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ และที่สำคัญนะฮะคุณยังมีโอกาสได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับ Toyota ทีมไทยแลนด์อีกด้วยครับ ช่วงนี้เรามาสรุปผลและแสดงความยินดีกับนักแข่งของเราที่ลงทำการแข่งขันขับเคี่ยวกันในสนามนี้ดีกว่าครับ ผลการแข่งขันในสนามนี้กับรายการ Toyota Motorsport สนามที่ สี่ จะเป็นยังไงบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ
รุ่น Toyota Vios One Make Race Lady Cup อันดับที่ หนึ่ง หมายเลข ยี่สิบสาม แพรวพันธ์ธรรมราภา อันดับที่ สอง หมายเลข ยี่สิบเอ็ด มานามิ โคบายาชิ อันดับที่ สาม หมายเลข สามสิบเก้า ทันชนกเจริญสุขวัฒนะ อันดับที่ สี่ หมายเลข ยี่สิบห้า ที่คำพรเรืองรองรัตนา อันดับที่ ห้า หมายเลข สามสิบแปด ทิพวรรณผู้ระยับ รุ่น Toyota Vios One Make Race อันดับที่ หนึ่ง หมายเลข สามสิบสาม กิติศักดิ์เสียงสลัก อันดับที่ สอง หมายเลข แปดสิบเจ็ด ชัยบุตร ธนาภาสุข อันดับที่ สาม หมายเลข หกสิบหก ชาวริตสุขรอง อันดับที่ สี่ หมายเลข แปดสิบเอ็ด สุวิทย์ คำจีน อันดับที่ ห้า หมายเลข ยี่สิบสอง เอกนฤชาติวรพันธ์ รุ่น Toyota Corolla Altis One Make Race อันดับที่ หนึ่ง หมายเลข แปดสิบเจ็ด นิวัฒน์ กลิ่นจำปา อันดับที่ สอง หมายเลข เจ็ดสิบ นาโอกิ คาวามุระอันดับที่ สาม หมายเลข สิบสอง สาชัย นัทกุลชร อันดับที่ สี่ หมายเลข สามสิบสาม ชนินชา ปัญญารุ่งเจริญ อันดับที่ ห้า หมายเลข ห้าสิบ ชิบะ เคนทาโร่ ทางรายการ ฅ-คนรักรถ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับนักแข่งที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ด้วยนะคะ
เป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับความมันความสนุกสนานที่รายการ ฅ-คนรักรถนำมาฝากให้กับแฟนๆกีฬามอเตอร์สปอร์ตอย่าง Toyota Motorsport สองพันสิบห้า มาชมกันถึงบ้านเลยทีเดียวนะครับ ยังไงแล้วนะฮะสำหรับ Toyota Motorsport นี่นะฮะก็ยังมีเกิดขึ้นแบบนี้ทุกๆปีนะครับ ดังนั้นแฟนกีฬามอเตอร์สปอร์ตห้ามพลาดเด็ดขาดติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับกีฬามอเตอร์สปอร์ตนะฮะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Toyota มอเตอร์สปอร์ต ดอท เน็ต นะฮะหรือว่าใน Facebook ก็ตามนะครับ ไป search คำว่า Toyota Motorsport ไทย คุณสามารถติดตามรายละเอียดเกี่ยวกับกีฬามอเตอร์สปอร์ตจากทาง Toyota ได้เลยนะครับ และอย่าลืมครับกับการทิ้งท้ายในสนามสุดท้ายนะฮะในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะฮะกับบางแสน Thailand Speed Festival ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ แฟนๆกีฬามอเตอร์สปอร์ตห้ามพลาดเด็ดขาดครับ เอาเป็นว่าวันนี้เราขอปิดท้ายไปด้วยฟรีคอนเสิร์ตจาก Big Ass ครับ ซึ่งตอนนี้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ทอมต้องลาไปก่อนยังไง ไปพบกับพวกเขาเลยกับ Big Ass วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ